โดยมื้อนี้ทางสะดวงกับยุทธฐานเนาะมื้อนี้ มื้อนี้ก็สิพากันแกงหน่อไม้เนาะ สะดวงก็หาก็ออกมาแต่ป่าหน่อไม้ สะดวงพาหน่อไม้ผู้เดียวเนาะมื้อนี้ ให้ป้านางเพิ่นเอาน้องเอานนเพราะว่ามื้อนี้ แม่สะดวงบ่อยู่เนาะก็เลยให้ป้านางเอาแทน ไปหาก็บ่ได้ไปหาไกลพี่น้องหาใกล้ๆอัน บ่เฮ็ดลูกบ่เฮ็ดอันนั้นเลย เบิ้ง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  อันนี้ก็ พักเฮาสีใส่แกงหน่อไม้เนาะยอดหมักอื้อ หาเก็บเอาแถวเตาถ่านนี่แหละเนาะ ค่ะสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเมื่อสุขุสุขคนเนาะ บ่ว่าทั้งในและต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวดวงสาวลาวเนาะพ่อแม่พี่น้องโดย โดยมื้อนี้ทางสาวดวงก็อยู่ตะฐานเนาะมื้อนี้ มื้อนี้ก็สิพากันแกงหน่อไม้เนาะ สะดวงก็หาก็ออกมาแต่ป่าหน่อไม้ สะดวงพาหน่อไม้ผู้เดียวเนาะมื้อนี้ ให้ป้านางเพิ่นเอาน้องเอานน เพราะว่ามื้อนี้ แม่สะดวงบ่อยู่เนาะก็เลยให้ป้านางเอาแทน ไปหาก็บ่ได้ไปหาไกลพี่น้องหาใกล้ๆอัน เตาถ่านนี่แหละเนาะ ห้อมแอมแถวนี่เนาะโดย ตอนนี้ทางป้านางเพิ่นกากำลังลงไปเอาผักขะแยง ไอ้ ดินเปื้อนนะลูก มื้อนี้ก็สิแกงหน่อไม้กับแกงบัวลายเนาะมึงแกงอะประมาณถ้วยหนึ่งสองถ้วยเนาะ พอดีกินหมดเพราะว่า คนบัวลายเนาะมื้อนี้เนาะ มีสามคน มีสะดวงแล้วก็ปะนางแม่สะดวง เมื่อวานนี้สะดวงกับบริถ่ายคลิปเนาะ สะดวงไปใส่บาทเนาะแต่ว่าบริถ่ายคลิปเมื่อวานนี้ เพราะว่าเมื่อวานนี้สะดวงกับบริไปกับป้านางเนาะพี่น้องสะดวงไปกับหมู่สะดวงเนาะ ก็เลยบริถ่ายคลิป ป้านางเพิ่นไปวัดหนึ่งเนาะสะดวงก็ไปอีกวัดหนึ่ง ทำไมยามนี่ก็มีแต่ยอดอ่อนๆพี่น้องเพราะว่ามันอัน สิขึ้นเหี่ยวเลยเนาะเพราะว่ามันสิฮอดเดือนสิบเอ็ดเลย มันสิหมดยามมันเลย มีแต่ยอด น้อยๆบ่ใหญ่เนาะพี่น้องมีแต่ยอดซ้ำนี่พอดีบ้องมันยาวๆเนาะซ้ำ มื้อนี้ทางปะนางเพิ่นก็มากองพื้นทางปะนาง อานนท์เห็นยังลูกว่าลินนาทานแม่เฒ่าเมืดเลย แม่เฒ่ามาแม่เฒ่าสิให้แล้วบัดนี้ บ่เฮ็ดลูกบ่เฮ็ดอานนท์เอ้ย เบิ้ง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  อันนี้ก็ พักเฮาสีใส่แกงหน่อไม้เนาะยอดหมักอื้อ หาเก็บเอาแถวเตาถ่านนี่แหละเนาะ มื้อนี้ว่าสิชวนป้านางอันไปหาหน่อไม้แล้วก็ไปขุดจิโร่เนาะ คืออยากกินแกงจิโร่ขวดจิโร่เนาะ หน่อใหญ่หน่อเดียวเนาะ คนหาหน่อไม้ก็หลายหลายมื้อนี้ ผู้หากะเมื่อก็มีเนาะ เมื่อกี้นี่เพิ่นนั่น มาจอดรถอยู่ตูบสะดวงเนาะ อยู่ในเทียงนี่เนาะพี่เนาะเพิ่นหากะเมื่อ เพิ่นมาหาหน่อไม้ไล่ สิแกงหน่อไม้แต่ว่า ข้าวเบื่อเฮายังบ่ได้มาเนาะ ข้าวอัน ตูบแม่สะดวงบ่ได้เนาะเพิ่นใส่กระแจ ถ้าเพิ่นมาเพิ่นเลยจังสิได้มาข้าวเบื่อแล้วก็จังสิได้แกง เฮาก็สิปอกหน่อไม้ต้มไว้ก่อนเนาะให้มันจืด หน่อไม้ไล่นี่ก็ต้มบ่ดนเนาะประมาณสามสิบนาทีก็จืดแล้วเนาะ บางทีก็สักห้านาทีเนาะ ไอ้นนท์บ่เคาะลูกบ่เคาะ แม่เฒ่าน้องทงก็บ่อยู่มื้อนี้ บ่เห็นไผเนาะมาเห็นแต่ปานางเพิ่นกองพื้น มื้อเช้านี้ปานางเพิ่นย่างมาเนาะเพราะว่าสะดวงออกมาสวยเนาะ สะดวงออกมากะแวะตลาดซื้อห้ำมาให้แม่สะดวงเนาะ หาไว้ให้เพิ่นเกลือเป็ดเกลือไก่ อานนท์บ่ทับถาดไม่เท่านะลูกไม่เท่าให้นะ มุ่นมุ่นเลยนะ เก็บไว้ไว้ไว้ บไดกินแกงหน่อไม้ประมาณสามสี่มื้อเนาะบไดกินแกงหน่อไม้ คืดอยากพี่น้อง ถ้าบ่ได้กินแล้วก็คืดอยากเนาะ บ่เห็ดเด้อลูกเด้อบ่เห็ดเด้อ เท่ามาเท่าให้เด้อ เห็ดไปนำกะย่ามนุนไปนำเนาะย่ามฝนตกน้องสา เพราะว่าน้องสาอยู่พี่นะมันลายน้องพี่น้อง เพ้อบ่ได้อนนท์นะ เพ้อเลยเสียโลด อันนี้ก็สะดวกสิปอกเอาแต่บ้องมันเนาะเพราะว่ายอดมันน่ะปอกบ่ได้มันน้อย สะดวกปอกบ่เป็น เห็นบ้องมันยาวก็เลยเอาเนาะ ถ้าหาปอกบ่ระวังมันสิปาดมือเนาะหน่อไม้อันนี้ กาบมันแข็ง ไหลไก่ ไก่กับพ่อไก่ มาเด้อมาเด้อมาเด้อ มาเลย นะบอกมัน ยาวยาว ทำไมยามใดมันสิมืดให้แซ่บพี่น้องเพราะว่ามันอันมันเนาะ แต่ว่ามันอ่อนนะ แล้วอีกเดือนสองเดือนก็มืดแล้วเนาะ อานนท์ก็จะไปทางใดแล้วบัดนี้ อานนท์เสียแล้วบัดนี้ ไปหาอานนท์ก่อนเลยพี่น้องเอ้ย โดยตอนนี้ปะนางกลับมาแต่เอาพักเลยเนาะสบายดีปะนาง
โดยสบายดี
อยู่ผู้เดียวมันเหงาพี่น้อง
โอ้ยอยู่คนเดียวมันเหงา
อยู่ผู้เดียวมันเหงาถามปะนางมา
มันเหงาบ่มีผู้ใดบ่มีผู้ด่าติ
มันเหงาบ่มีผู้พิษกันเนาะ <laughs> แต่ละคลิปแต่ละคลิปอากับหลานสิตีกัน กล้องตาบาดมืดบาดแจ้งเลยเด้อพี่น้อง
อ้าวมันเป็นน้ำมันนั่นเด้
มุม
เวลามันเข้าก้อนเมฆเลย มันก็มืด
แม่นบ่
เวลาเวลาออกแดดมันก็แจ้ง อ่ามืดแล้วเด้นี่ พอมันเข้าก้อนเมฆก้อนหยัง
มื้อนี้สิให้ปะนางแกงหน่อไม้สู่กินเนาะโซสีมือ นี่บ่ปลาแดกค่ะนะ
อันประเด็ก คือมือนะเด้มีแม่ไปตลาดสิบพัน แล้วเบิดกิน
ซื้อมาตลาดบ่
ซื้อซื้อปลาแดกซื้อนุ่งนงมันสิแกงมันไม่แซ่บ
ผาเนาะ
ซื้อห่านเคยซื้อแล้วทุบเอาลูก
โดดใหญ่ โดดใหญ่ยางอ้อมเท่าได้อ้อมเพื่อจะโจมได้ คือคนลินมวยนี่
ป้าคน
เพื่อนจะหาได้
แบกถอนไม่เข่ง
เออของไม่เท่า
เกือบมาหา
ของไม่เท่า แบกบอกมา
ยังของเจ้าปะนี่
ก็ได้พืชหลาย
ยังแต่ของเจ้า
ไม่เท่าจักรถค่ะ สอง
สองละเด้
อืม
มันหักบ่มีไม้ห้องพื้นมันหาจะไปหาไม้ห้องพื้นมาแล้ว
อืม
ไปพื้นและปลูกไปแบกเอาพื้นอยู่บ่อนกับเจ้าดุดแหละ
จะไปพุ่นติมัน
อืมไปพุ่น
มาสะพ่อบ่เห็นผู้ใดเห็นแต่รถอันไปหาหน่อไม้เต็มอยู่เลยนะ
อันหนังลงลูกตกตก
อันที่แม่ลูกสาว
เอามา
อันเด็กอันเด็ก เบิ่ง เบิ่งเอา
ตัวป่วน
อ่ะพ่อนดูลูกพ่อนดู
อ่ะ
พ่อนดูคำ
โอ้ยบ่ได้แล้วดอกบ่ได้มีอิหยัง
แม่มาแต่ไปเอาพื้นไปส่องเพียงหัน
ไปส่องกระบุงกระตา
นี่แต่ ห่อข้าวพอหันแล้ว
ขอโทษจนได้ถือห่อเข่าไป
อ้าวบ่ได้กินข้าวเช้าได้แล้วก็ถือไปน้ำ
ไปตัดอันบนเดียวกันไม่ถามบ่
เออไปกันแหละไปหาเก็บเอาพูน
ใส่
บ่ได้ตัดพูน บ่อนเขาดุดสวนมันผม
บอลเขาดุด อืม
ได้ดอกคูละโลดกับแม่เฒ่า แบก
เห็นแต่ไอ้นา
แบกออกใส่ทางไว้
ขายขายถ่านให้เพิ่นมาสอนสอบ
สุดท้ายมื้อนั้นได้แม่เฒ่าบ่อยู่ สามสิบห้า
อืม
เพิ่นก็ได้ว่าเพิ่นขายสี่สิบแล้วแม่เฒ่าว่าขายสามสิบห้า
เราก็บ่จักหยังเนาะ
เออมันบ่มันบ่จักขายมันบ่จักเงินมันหูจักอยู่เงินบ่จักราคา
ไป
อันน่ะ
เฉพาะเฉพาะเขาให้ใบเศร้าสองใบมัน แนมเบิ่งข่อย บ่เอาโลกเพราะว่า สิว่าอีหยังคือให้ได้ให้สองใบว่าสี่สิบ
มันหูจักอยู่เงินใบชิปใบเช้านั่นแต่บ่ฮู้ว่าราคาถ่านหนนะว่า
ใช่ป่ะ
เท่าใด
อืม
หนนะ แบบเขาให้สามสิบมันก็เอาจังซี่
พอดีเลย พอดีสองถ้วยเลยเลย
มันบ่จักละ
เออแกงหลายก็บ่แซ่บ
แจ้งเอาน้อยหนึ่งก็พอแล้ว
ไปหยอดผักไปเก็บอีกหยอดผักนะ
พอแล้วใส่ทางดวง
แกงพอดีคิดฮอดหั้นนะตักใส่หนึ่งซองเถอะ
เด้เห็นในหันนี่
บัดกินผลหมากกินแต่ผักเลย
ขอยไปส่องเบิ่งก่อนว่ามันอื้อขอยบ่ได้เป็นหมากไปส่องเบิ่งหมากมันบักหลายหนึ่ง
จะบอก
ก็หวังว่าค่ะไปกินอยู่
เออเขาก็
เอ้ามาบวบในเฮือนเห็น
งัวเขา
อัน มือว่านี่กะ
ในหัวฮะเนี่ย
เด็ดเด็ดเด็ดจนได้ทงหนึ่งคนละ เมื่อใส่ตู้เย็นไว้คนนะ
มันมีอยู่ได้หมากมัน
มีเห็นนะมันเก็บเรียบร้อยแล้ว ยังหน่วยใหญ่ๆบนมังอื้อน้อยตั้งนะไอ้เวียนมันแก่เอาแนว
มืออันน่ะกะ ปัดต้นเอาหาเสียน่ะ ซึ่งตาสิได้งัดเอา
มันเป็นยังไง
อ้าวมันอันนั้นอันนั้นเล็กเด้
มาฆ่ากับตะนางค่ะ
ครับสันนะ
คือบ่เห็นสุกออกแต่มันยังน้อย
สุกออกบ่ได้มือนะเฮาโศกบ่โอ้ว่ะ
อืมผู้ใดก็เบิ่งค่ะบ่เห็นบ่สุก
บ่บ่ได้เบิ่งก็คิดว่ามันวิทย์อันเล็ก
อ่ะ
ก็บ่ได้ยากก็ผ่าค่าอาหารแล้วก็หนึ่งเลย
เลยเนาะ บ่มันอันนั้นเดียวดอกเล็กอันเสร็จเดียว
เออ สุกหน่วยมันหุ่งหันออกแต่เล็กหันแต่ตะนางค่ะ
โอ้พอดี
มืออื้ออะติ
พอดีมันแตกก็แกงเลย
อย่าหามันอมอยู่หั่นล่ะ
ให้มันแก่ก่อนป้าหันเลย แก่
เดี๋ยวยามมาเอาก็ไป
สิได้กินลายหมากอยู่ดอกปีนี้อยู่พี่กาบักลายหมากนึงคอยก็ว่ามันบ่ได้เป็นหมากได้ก็บ่ได้ไปส่อง เวลาเขาไปส่องเบิ่งเออ นี่แต่อีคูนว่ามือเจ้าลายนี่ป่าเอ้ยว่ะหันโตไปส่องนะบ่เห็นจักเถื่อคงใบมันเด้
เทิงใบเทิงเงิน
หยังยุบ
หนาม
เนาะพี่น้องแล้วแล้วปอกน้ำไม้บัดนี้
ไปส่องเบิ่งว่านนี่ไปไหลงูอ่ะเออว่ะ
บัดนี้เฮากะสิไปผ่าเนาะแกงกับพอดี
ถูกเอาโลด
สองถ้วยเนาะเพื่อใส่ผัก
ตุปุตุปุ
โดย
เปาะถูกเปาะหันในสาวค่ะ
อันนี้ก็เป็นผักเงาหมักมือเฮาเองเนาะ ก็นั่งกับว่าใส่จาน
เฮ็ดขาวแต่กระตาแม่แก้วว่า
มันยาวโพดอันนี้
เมื่อยแบกขึ้นกับเมื่อยแบกขึ้นแล้วปัญญางมาอีก
เดี๋ยวเฮาก็สิไปล้างน้ำไม้กันก่อนเนาะบัดนี้
พอเป็นยางมาแต่มื้อเช้าพุ่นแล้วหนึ่งข้าวสุกแล้ว กินข้าวน้ำทาง
ก็แซ่บเลยปั่นย่างมานำทาง
มาปั้นยางน้ำทางไผสิว่าอีชูชายแหละ
ที่ข้างกระยา
<laughs> ดีนะเห็ดผมเห็ดอึ้งตึงอึ้งติงมาน้ำทางเนาะ
เอาดอกมันนี่คือบริออกอันนี้นะ
กึ่งตึงจริงๆเขาทีแล้วก็จับปบเลย
เก็บแต่น้ำผัดดอกมันบริออกได้ปะได้
ความวันหมักเด้ทางใน
เขาขี้ขานอย่างมือ เขาเมื่อยยาง มาแรงเหมือนยางเมื่อมาเสาเหมือนยางมาอีกยาง บ่เมื่อ
ยอดมันบ่ยังมีเลยได้มึง
แม่ทาว่าเจ้าบ่ได้เมื่อบ่มานี่บ่แล้วคงขี้ขานยางบ่
อดเอาใจเรา
ติดก่อนถ้าให้ติดไปแล้ว
เลขกับบ่ถืออยากได้รถถีบ ถือเลขมันก็ซื้อรถถีบจ้ะ
ยังมีรถถีบคือท่องกับโบไปสอบ หมักยาง
อันจะขายอยากซื้อน้ำมันกับมันบ่ขาย
จ้า
ทองก็ได้ ถ้ามันขายก็ซื้ออยู่สี่ห้าแสน ซื้ออยู่ห้างมันแพงได้ล้านปลายพุ่น
ยอมรถถีบเขาไว้ราคาบ่ดี
โดยบันนี้สะดวกกระจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
เหลือบา
บุญโฆษณาสะดวกนำเด้อพ่อแม่
ว่าเราจะเรียกว่า
เออ
พี่น้อง เนาะ โดยบันนี้กล่าวค่ะว่าสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
โดยสบายดี
โดย
ที่
กสิขอโตไปล้างหน่อไม้เนาะแล้วก็เตรียมเครื่องแกงหน่อไม้เนาะ
ที่มาประท่งไปแก่พื้นให้
มื้อนี้สิใหายปลานางแกงสุกี้นะพี่น้องเนาะ
ตอนแรงแหละ
โดย